รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Merit Publicity ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สำนักงานกสทช และบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ติดตามรายการหมุนตามโลก Eyes on Globe กับเราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ เรื่องของความขัดแย้งจีนอเมริกานั้นยังมีความต่อเนื่องเรียกว่าเป็นอยู่ใน continuing process นะที่เราต้องติดตามวันนี้ท่านอาจารย์สมภพก็จะมาเกาะติดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งให้กับคุณผู้ชมสักครู่กลับมาพบกับท่านครับ
Saturday plans to hold his first major rally since early March.
ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์กันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเราพูดกันมาหลายซีนนะหลายตอนความขัดแย้งจีนอเมริกาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้อัปเดตซีนนี้มันยังไงครับอาจารย์
เข้มข้นและแหลมคมขึ้น ขยายตัวมากขึ้น
มันยังไงฮะเข้มข้นแหลมคมเนี่ยมันยังไง
มากสมรภูมิมากขึ้น นะครับ เดิมนั้นมันก็ขัดแย้งกันเฉพาะเรื่องหลักๆก็คือสงครามการค้า
อ่า
สงครามเทคโนโลยี
อ่า
ตอนนี้มัน รากยาวมาถึงสงครามการเงินล่าสุด แล้วก็ยังสงครามโควิด
เออ
นะครับ ก็พยายามที่จะเปิดโปงกันว่าไอ้โควิดมันต้นตอมันเกิดจากใคร
เอออืม
อ่าเช่นทรัมป์บอกว่ามันเป็น Chinese virus
เออ
เป็นอู่ฮั่นไวรัส จีนก็โกรธมาก
เออ เออ
ก็บอกไอ้ไวรัสตัวนี้มันมีอยู่ในโลกอยู่แล้วแหละมันอยู่ดีไม่ใช่ว่าใครไปเสกมันขึ้นมาใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนก่อน
เออ เออ
นะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นที่ไหนก่อนนะฮะนะ
เออ ซึ่งจีนรัฐมนตรีต่างประเทศก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเขาก็ออกมา
ก็กล่าวหา ใช่ใช่
ตอบโต้ว่า
ครับ
ตอนช่วง
ครับ
ไข้หวัดนกหรือว่าเอดส์เขาก็ไม่เคยที่จะมาเคลม
ครับ
เรียกร้องเสียหายจากสหรัฐนะแต่ที่มันปัญหามันมีคนเข้ามา
ฮะ
แจมร่วมมือได้
ใช่
อย่างออสเตรเลียอย่างไรเนี่ยดูเหมือนจะ ไปอิงกับสหรัฐอยู่
ก็ก็ตอนนี้มันก็เลยมันก็เลยทำให้เกิดฝักเกิดฝ่ายขึ้นมาเนี่ยอย่างอย่างมาก
เออ อืม
คือไอ้ก่อนเกิดโควิดเนี่ยมันก็มีฝักฝ่ายอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้
อืม ครับ
นะครับผมว่าครั้งเนี้ยเพราะว่ามันเกิดหลายเรื่องมากนะแม้แต่เรื่องของไอ้ไอ้การแพทย์
ครับ อืม เออ
เรื่องของ healthcare เนี่ยมันก็เกิดสงครามเหมือนกัน
เออ เออ
ก็คือต่างคนต่างอ้างว่าใคร test มากกว่า
เออ
ต่างคนต่างอ้างว่าใครค้นคว้าวัคซีนไปถึงไหนแล้ว
เออ
นะครับมันก็เลยมีคำว่าอะไรครับ testing diplomacy วัคซีน
เออ
diplomacy
เออ
นะครับพยายามที่จะกล่าวกล่าวว่าตัวเองตัวเองเนี่ยสามารถผลิตวัคซีนออกมาใช้ก่อนต่างๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะ
ทำได้ดีกว่า อืม อืมอืม
มีการแข่งขันกันมากในขณะนี้นะครับนะ
ครับครับ
นะมันก็เลยยิ่งทำให้เกิดความร้าวฉานกันเพิ่มมากขึ้น
เออ
และเมื่อความร้าวฉานมันเพิ่มมากขึ้นมันก็นำไปสู่สงครามอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับ
เออ
สงครามภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics war นะ
เออ เออ
นะครับที่ขณะนี้ก็เข้มข้นนะเพราะว่ามันเริ่มถูกลากออกมาสู่นอกประเทศมากขึ้น
เออ ครับ
ท่ามกลางความขัดแย้งของการเมืองภายในประเทศ
อืมอืม
ซึ่งแหลมคมไม่น้อยไปกว่ากันเช่นกัน
ครับ
นะครับคือตอนนี้ถูกลากออกมาสู่นอกประเทศนะเพราะอะไรครับยิ่งถ้าเผื่อว่าการเมืองในประเทศเข้มข้นมากเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
และมีทีท่าว่าฝ่ายที่หาเสียงอยู่ทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ย
อืม
เสียทีเนี่ยนะฮะมันก็จะ
ครับ
โอกาสมาออกมาใช้ตัวแปรนอกประเทศเนี่ย
ครับ
ก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
ครับ
คราวนี้ไอ้ตัวแปรนอกประเทศตอนนี้มันมีเรื่องอะไรล่ะเรื่องแรกคือเรื่องไอ้โควิดนี่แหละ
เออ อืม
นะครับที่กล่าวหากันว่าใคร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 เกิดก่อนใครใครเป็นที่มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมใครเป็นคน ใครเป็นคนสร้างปัญหาขึ้น
นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คืออะไรก็คือ ผมเรียกว่า China Factor
เออ
ปัจจัยจากประเทศจีน
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันดำรงอยู่ในความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับจีนมาแล้วหลายปี
อืม
มันถูกถูก เรียกว่าถูก blend blend ขึ้นมาเรื่อยๆไปขึ้นมาเรื่อยๆบ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ตั้งแต่ไอ้สงครามการค้าซึ่งก็เป็นปีๆ
อืม
แล้วก็ยังตามด้วยสงครามเทคโนโลยี
อืม
ใช่ไหมครับอ่าอ่าก็ก็ก็ต่อเนื่องกันเป็นปีเหมือนกันเช่นพวกหัวเว่ยพวกอะไรพวกเนี้ย
เพราะไปเพราะไอ้ปัจจัย American First นะทำให้มีการทะเลาะกัน
ใช่ใช่เป็นนโยบายนโยบาย
ใช่ไหมฮะอืม
อ่าและผมเชื่อนะว่า
เออ
นโยบาย American First เนี่ยหลังจากโควิดไปแล้วจะยิ่งเข้มข้น
เออ เออ
เพราะก็เลยเห็นเลยเห็นว่าเอ๊ะถึงเวลาแม้แต่หน้ากากอนามัยไม่มีใช้ได้ยังไงประเทศนี้
เออเออ
อภิมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลก
เออ
แม้แต่ไอสารทำยาต่างๆที่จะเอามารักษาไอคนที่ป่วยโควิดเนี่ยก็ไม่มี
เออ เออ เออ
นะครับเครื่องช่วยหายใจก็ไม่มี
เออ
ไม่มีไปหมดนะฮะ
เออ
แล้วก็ต้องนำเข้าจากใครต้องไปนำเข้าจากจีนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะนะครับ
อืมมันเป็นไปได้ยังไงเออ
แต่ก่อนมันคิดว่าโอ้การมีสัญญานุภาพความมั่นคงแล้วเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่
เออ เออ
ใช่ไหมครับเอ่อจะจะต้องโอ้โหมีกองทัพที่ใหญ่โตกองทัพที่ unmanned จะใช้โดรนใช้อะไรต่างๆใช้
เออ เออ
เอ ไอ ใช้อะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้ว
เออ
มันเป็นภัยเงียบภัยมืดที่คนคาดไม่ถึง
เขาบอกตอนนี้เป็นเขาบอกตอนนี้เป็นโควิด disruption ตัวตัวฉกาจเลย
ใช่ใช่ ใช่ตัวฉกาจ
เออ
เพราะมันเป็นอะไรมันเป็น pandemic มันเป็น global disruption ไง
แล้วมันไป
มันไม่ใช่ disruption เฉพาะพื้นที่
แล้วมันไปทั้งโลกนะ
มันไปทั้งโลกไปทุกประเทศ
และ แล้วเจาะเข้าได้ถึงรายบุคคลเลย
ใช่ใช่
คนเจ็ดพันล้านคนเนี่ยเจาะได้หมด
ลงไป ยอดหญ้าถึงรากหญ้ารีสั่นสะเทือนหมดใช่ไหมฮะ ทุกระดับเลยใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เป็นไงมันก็เลยทำให้ทำให้เออ
เออ เออ เออ
การตระหนักนึกเรื่องความเสี่ยงของโลกเนี่ยผมว่ามันจะแปรเปลี่ยนไป
ครับ ครับ
นะหลังจากที่โควิดผ่านพ้นไปแล้วนะ
ครับ
risk management การบริหารความเสี่ยงของโลกจะแปรเปลี่ยนไป
เออ
อ่าซึ่งก็จะมีตัวแปรมากมากขึ้นมากตัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆล่ะนะครับ แล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยคือหลายคนเนี่ยเคย
เออ
เคยคาดคิดว่าไอ้ตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆเนี่ย
เออ
มันน่าจะทำให้อเมริกากับจีนหันหน้าเข้าหากัน
เออ
เพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะมันต้องมันต้องใช้
ความร่วมมือ
ประชาคมระหว่างประเทศร่วมมือกันเนี่ยมันจะสามารถที่ที่จะ
เออ ใช่ ใช่ เออ
เอาไอ้โควิด สิบเก้า อยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าแทนที่มันจะร่วมมือกันมันกลับร้าวฉานกันหนักมากขึ้น
เออ เออ เออ
นะครับ ซึ่งสาเหตุแล้วเนี่ยมันก็คงเกิดจากไอ้ลักษณะของความความบ่มเพาะของความเป็นคู่แข่งคู่ต่อสู้
อืม
ซึ่งมีมาติดต่อกันมาหลายปี
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญไหมอาจารย์ถามเพิ่มเติมถึงจุดนี้นะ
ครับ นะฮะ
เนื่องจาก American First เนี่ยทำให้ทรัมป์เนี่ย
ครับ
เริ่มเปิดศึกทะเลาะกับจีนมีวิวาทะกันตรง
อ๋อใช่ใช่มีส่วน
แล้วเรื่องของ trade war เรื่องต่างๆนี่แต่เขาบอกว่าผมถามบางคนเนี่ยนะคนอเมริกันเนี่ยเขาบอกว่า แต่ทรัมป์นี่มีโอกาสชนะนะ
โอ้
เพราะว่าเป็นคนเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่กล้าทะเลาะกับจีน
ใช่ใช่ คนอเมริกันส่วนใหญ่อ่าผมว่ากว่า ครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ชอบจีน
เออ เออ
ไอ้นี่เออเกิด
ไม่ชอบจีนเพราะว่า
เพราะว่ามันมัน
ท้าทายตอนนี้
เพราะแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยมันก็มันก็จะมีช่องว่างละใช่ใช่
เขาดูถูกอ่ะเออเขาดูถูกเอาตะบอลจริงอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม
ฉะนั้นแต่ว่าหลังๆเนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ถึงขนาดไม่ชอบกันมากมายนะฮะ
เออแต่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมาท้าทายสหรัฐได้ขนาดนี้
นะครับ แต่ว่ามันมีเป็นมันเป็นนโยบายระดับชาติไงของรัฐบาล
เออ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะ
เออ
ที่ที่ที่
เรียกว่าถูกใจคนเยอะ
นโยบายปกป้องทางเศรษฐกิจปกป้องทางการค้า protectionism
ครับ ครับ
นะครับซึ่งคุณจะทำได้ก็ต่อเมื่อไรครับคุณจะต้อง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 มีตัวแปรให้เล่นล่ะเช่นเช่นเรื่องของการค้านะครับคุณปกป้องทางการค้าปกป้องทางการลงทุนเนี่ยก็แน่นอน
เออ เออเออ
ใครค้าขายกับอเมริกามากที่สุดล่ะ
เออ
อ่าก็ก็คงจะต้องก็คือจีนนั่นแหละ
เออ
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องการลงทุนก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอเสนอ คาถาชีวิตอันหนึ่ง ที่ผมใช้กับตัวเอง มาตั้งแต่เด็ก คาถาชีวิตอันนี้ก็คือว่าอย่าลืมคนเก่า คนดีคนเก่ง คนที่ซื่อสัตย์ วันนี้ หลายๆคนนั้นอาจจะลืม เพราะว่าเวลาผ่านไปไม่ได้เจอไม่ได้เจอก็ลืมคนเหล่านั้น ผมนั้นมีประเด็นอยู่ว่าสิ่งที่ผม มีความคิดต่อคนเก่า คนในอดีตว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ ทำคุณงามความดีไว้เราต้องรักษาเขาไว้เราไม่เคยลืม วันนี้ผมไปไหนไปทำอะไร ที่ห่างไกลจากบริษัท แทบจะไม่เคยนึกถึงบริษัทไม่เคยนึกถึงบ้านเลยครับ ไม่มีห่วง ไม่มีความกังวล ว่าเรานั้น ไปแล้วเดี๋ยวคนมันจะโกงเราคนมันจะทำอะไรที่เอ่อเรียกว่าทำลายนะครับเอ่อองค์กรเราครอบครัวเราเออผมรู้สึกพวกนั้นน้อยมาก เพราะว่าเรามีความมั่นใจนะครับว่าคนที่ทำงานอยู่กับเรามาตั้งแต่อดีตเป็นคนเก่าเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนซื่อสัตย์ ฉะนั้น เรามีคนอย่างนี้เราต้องดูแลเขาครับ เราต้องไม่ลืมเขา เราต้องรักษาเขาไว้ พนักงานของผมนั้น ให้เขาทำจนกระทั่งเขาไม่มี ปัญญาที่จะทำ หรือเขาทำจนกระทั่งเขาเสียชีวิต เมื่อเสียชีวิตไปแล้วผมยังมีสุสานให้เขาอยู่ต่อไปอีกด้วยซ้ำไปนั่นก็คือความคิดของเรานั่นเองขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ฉะนั้นเมื่อตัวเลขมันจะจะเห็นชัดๆอย่างเงี้ยเป็นไงครับ
เออ เออ
มันก็หาเสียงได้ง่ายอ่ะ
เออ
เห็นไหมคุณเอามาเอาเปรียบฉันต่างๆฉันแต่ลืมนึกไปว่าเอ๊ะถ้าผลิตเองราคามันจะแพงเท่าไหร่อย่างนี้นะนะครับ
เออ เออนั่นน่ะสิ แล้วถ้าเป็นเอง inflation อเมริกันไม่อยู่อย่างนี้นะ
อ่า ใช่ใช่นะ
อาจจะโดดไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
ก็ก็ก็มีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นนะครับครับฉะนั้นแล้วพอมันถูก
<laughs> ใช่ไหม เออ
blend มาเรื่อยๆมันก็ทำให้ความรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวและไอ้ตัวที่มันเป็นตัว
อืม
ตัวอะไรครับตัวทะลุทะลวงก็คือการเกิดโควิด
อืม เออ
พอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็แล้วครั้งแรกก็เขาก็ไม่นึกว่ามันจะเข้าไปในอเมริกามากมายขนาดนี้นะ
เออ
พอเราจะเห็นเลยว่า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 อเมริกาเนี่ยได้ชะล่าใจเรื่องนี้จนมาถึงกลางเดือนมีนาคม
มาถึงจุดนี้เขาบอกผู้นำประมาทมาก
ใช่ ก็ก็มีส่วน
ไม่เชื่อว่าจะรุนแรงขนาดนี้
จะไม่เรื่องแรงขนาดนี้ใช่ใช่
เออ อันนี้คือสิ่งที่ พวก อย่าง Columbia University ออกมาพูดเจฟฟรีย์แซ็กส์
ครับ ครับ
หรือหมอดังๆที่ออกมาพูดพูดเรื่องนี้
และตอนนี้นะมันเริ่มเกิดสงครามหน้ากากอนามัยในในในสหรัฐ
เออ สหรัฐเองอืม
โจไบเดน
เออ
หาเสียงเดินทางไปที่หนังใส่หน้ากาก
ครับ เออ
ขณะที่ โดนัลด์ทรัมป์ไม่เคยใส่หน้ากาก
ไม่ไม่ยอมใส่
ไม่ยอมใส่นะฮะไอ้เรื่องนี้
ไมค์เพนส์ก็ไม่ใส่เวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยโรงพยาบาลก็ไม่ยอมใส่
ไม่เป็นตอนนี้ตอนนี้เริ่มใส่มากขึ้นแล้วเพราะเริ่มคิดเหมือนกัน
เออแต่ตอนแรกๆก็ไม่ยอมใส่
เพราะว่าเริ่มถึงวัยที่โควิดชอบ นะหกสิบกว่าขึ้นไปนี่นะ
<laughs>
ก็ก็ก็ระวังตัวมากขึ้นแต่ทรัมป์มันเริ่มเริ่มเปลี่ยนเสียงแล้วนะ
เออ เออ
ก็ว่าเอ๊ะใส่หน้ากากนี่ก็ดู nice นี่
เออ
แสดงว่าอะไรครับคุณต้องเดินเริ่มเดินสายหาเสียงไงการหาเสียงมันกระชั้นเข้ามาตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณห้าเดือน
เออ เออ
ใช่ไหมไอ้สามพฤศจิกายนเนี่ยตอนนี้เหลือห้าเดือนกว่าเล็กน้อยเองใช่ไหมฮะประมาณห้าเดือนอ่ะกลมๆนะฮะฉะนั้นห้าเดือนนี้แล้วมันก็เริ่มถึงไอ้การประชุม
ใช่ เออ
convention ไง
ใช่
ที่จะระบุตัวว่าใครเป็นใครเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนเต็มๆเราไปพูดเรื่องอเมริกาการเลือกตั้งทีนี้มากลับมาเรื่องความขัดแย้งจีนอเมริกา
ครับ ครับ
ในช่วงโควิดเนี่ยแล้วต่อจากนี้ไปมันรุนแรงมากขึ้นมันจะเป็นไงอาจารย์
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันปัญหาที่น่าเป็นห่วงก็คือมันถูกลากยาวเข้าสู่เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์
อืม Geopolitics
พอ geopolitics ปั๊บเนี่ยมันก็เริ่มหาพวกกันดีครับ
เออ
ใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้โลกเนี่ยร้อนฉ่าขึ้นมา
อาจารย์กำลังมองว่าเป็น regionalism เหรอตอนเนี้ย
โอ้มันเป็นมันเป็นเริ่มเป็นเรื่องของไอการปะทะ
อืม
คือยังไม่ถึงขนาดปะทะกันโดยตรงแต่เรื่องเป็นเรื่องของการเผชิญหน้ากัน
เออเออเออ เออ
ที่เพิ่มมากขึ้นในระดับที่ขอบข่ายที่นอกออกนอกของมหาอำนาจทั้งคู่
เออ
ออกนอกสหรัฐอเมริกาออกนอกจีน
อืม
เช่นไปปะทุขึ้นมาแถวไหน
อืม
แถวฮ่องกงแถวอะไรพวกนี้นะฮะแถวทะเลจีนใต้แถวตามที่ต่างๆใช่ไหมฮะ
อืม อืม
มันก็จะกลายเป็นว่าการหาพวกหาเหล่ามันก็จะเกิดขึ้น
ครับ
แล้วโลกที่มันต้องการกอบกู้ให้มันตั้งหลักใหม่ได้ภายใต้หลังโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ย
อืม
มันเล้าฉายอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเล้าฉายอย่างนี้มันก็ยิ่งแปลงกันใหญ่สิแล้วคุณจะตั้งหลักได้ยังไงล่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับการตั้งหลักใหม่ได้ก็คือเรื่องของความร่วมมืออย่างออสเตรเลียเนี่ยเป็นตัวอย่างเลย
ครับ อืม
ที่ที่ไปเล่นเกมเรื่องความมั่นคงกับกับทาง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 ประธานาธิบดีทรัมป์มากเนี่ยนะฮะ
อืม ครับครับ
นะครับแต่ว่าทั้งทั้งที่เศรษฐกิจของตัวเองเนี่ยอิงกับจีนมาก
อืม
ออสเตรเลียเนี่ยส่งออกไปที่จีนเนี่ยคิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของส่งออกรวมของตัวเอง
โอ้
นะครับแล้วตอนนี้จีนก็เป็นครับจีนเริ่มเริ่มไม่ซื้อ
จีนก็ จะไม่ซื้อเลยดิ
ไม่ซื้อบาเล่ไม่ซื้อตัวนั้นซื้อตัวนี้
เอออืม
นะครับถึงซื้อก็เก็บภาษี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอะไรต่างๆบ้างนะฮะนะครับเริ่มเริ่มไม่ให้คนจีนไปเรียนต่อในออสเตรเลียมากเหมือนเดิม
เออ อืม
นะครับมันก็ทำให้เศรษฐกิจออสเตรเลียตอนนี้ทรุดเลย
เออ
ทรุดหนักเลยนะฮะทั้งทั้งที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนนะฮะที่ออสเตรเลียโตอย่างต่อเนื่อง
อืม
ยาวนานขนาดนี้
เออ
และการที่โตโตโตอย่างต่อเนื่องเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกันกับจีน
พอคล้ายกันกับจีน เออ
มันเป็น complementary economy ระหว่างออสเตรเลียกับจีน
เออ เพราะออสเตรเลียเองก็อยากจะอยู่ในในอาเซียน
ใช่ใช่จะเข้ามาบท
อยากจะเสนอตัวเข้ามาอยู่ในอาเซียนอยู่แล้ว
ผ่านอาเซบไงฮะ
เออใช่ไหมเออ
อ่าครับอาเซียนบวกหกเนี่ย
เออ
อ่า มันก็เลยเป็นไงมันก็เลยด้านความมั่นคงก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง
เออ
ด้านเศรษฐกิจจะหันมาอีกฝ่ายหนึ่ง
เออ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เริ่มคิดอ่ะอย่างอย่างจีนตอนเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าจะซื้อ
เออ
commodity ทางการเกษตรก็ดีแร่ธาตุก็ดี
เอาไว้ก่อนแล้วออสเตรเลีย
เขาไปซื้อจากลาตินอเมริกาไม่ดีกว่าเลย
โยกไปที่ไหนก็ได้อืม
เพราะอะไรครับเพราะค่าเรือมันถูกเหลือเกินโลจิสติกมันถูกเหลือเกินใช่ไหมฮะเพราะตอนที่เรือจอดกันเต็มไปหมดเลย
เออ เออ เออ
นะครับน้ำมันก็ถูกด้วย
เออ
เห็นไหมฮะมันก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเออเออมันก็เลยทำให้ออสเตรเลียตอนนี้ก็เคว้งพอสมควร นะครับก็ก็ไม่รู้ว่าจะแก้เกมมายังไงที่แต่ว่าจีนเองเขาก็ให้ความสำคัญนะเพราะมันมี
เออ
เอฟ ที เอ กันอยู่ด้วยอะไรกันอยู่ไงแล้วมันโดยปัจจัยภูมิศาสตร์เนี่ยมันเอื้อมหน่วยกันนะครับ
เรื่องนี้ออสเตรเลียจะยอมเสียหน้าต้องกลับลำนะไม่งั้นกระทบแน่
ก็
ใช่ไหม
ครับ
และตอนนี้อาจจะคิดได้แล้วก็ได้ เพราะเรา ถ้าอิงอเมริกามากตัวเองเดือดร้อนแต่อเมริกาไม่โดนไม่เกี่ยว
ถ้าเศรษฐกิจมันเข้าเนื้อมากกว่านี้นะคนว่างงานเพิ่มมากขึ้น
เออ
จี ดี พี ตกต่ำติดลบนะส่งออกมีปัญหามากๆเนี่ย
มีปัญหาแน่ รัฐบาลต้องตระหนักแล้ว
มันก็มันก็รัฐบาลที่ที่
จะอยู่ไม่ได้เอา
ที่ที่ที่บริหารราชการแผ่นดินแบบนี้ก็ก็อยู่ยากอ่ะนะมันก็จะทำให้
เอาละ
<laughs> ครับ
เราต้องตัวชี้วัดตรงนั้นละสำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้นจะจะ
ครับครับ
take side นี่ต้องดูให้ดี
ต้องดูให้ดีครับ
เออ ว่าตัวเองอิงกับอีกฝ่ายหรือเปล่า
ครับ
เออ วันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับยินดีครับ
นั่นคือ ผล ของความขัดแย้งจีนอเมริกาที่จะจากนี้ต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้ หมุนตามโลกลาไปแล้วครับแต่ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรเมธีรออยู่ในช่วงของมุนตธรรม รู้ลึกรู้จริงกับหมุนตามโลกนะครับ ดูช่องห้ากดหนึ่งหรือดูเราย้อนหลังได้ที่ Facebook Live นะครับทั้งทาง Merit และ YouTube ครับดูได้ตลอดครับวันนี้ลาไปแล้วครับพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์สวัสดีครับ
วัยรุ่นกับความรักถือเป็นเรื่องใหญ่ถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว เราก็จะมองหาใครสักคนหนึ่งมาตอบสนองต่อความพลุ่งพล่านทางฮอร์โมนของเราหรือมาตอบสนองต่อความต้องการทางกายภาพของเราเราเรียกว่าตอบสนองสัญชาตญาณการดำรงเผ่าพันธุ์ ทีนี้ความรัก เป็นเหมือนดาบสองคม คือมีทั้งคุณและก็มีทั้งโทษ ถ้ารักเป็นก็เป็นสุขแต่ถ้ารักไม่เป็นก็เป็นทุกข์ วัยรุ่นจะมีความรักอย่างไรจึงจะมีความสุข พระอาจารย์ก็ขอแนะนำว่า เวลาที่มีความรัก ก็จงรักอย่างมีเหตุผล จงรักด้วยสมองอย่าให้ความรักนั้นขึ้นสมอง ขณะเดียวกันถ้าผิดหวังจากความรักก็ให้เตือนตัวเองว่า ชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องของความรักหรือการแสวงหาคนรักเท่านั้น ความรักคนรักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นถ้าอกหักถ้าผิดหวังจากความรักและคนรักก็ไม่จำเป็นจะต้องทำร้ายตัวเองแต่ให้มองว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญของชีวิต ทุกๆครั้งที่อกหักทุกๆครั้งที่ผิดหวังก็ให้เตือนตัวเองว่านั่นอาจเป็นเพราะว่าเรายังไม่เจอคนที่ใช่ที่สุดก็เป็นได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ต่อไปอย่าปิดประตูแห่งโอกาสใส่หน้าตัวเองทันทีที่ผิดหวังแต่ควรจะบอกตัวเองว่าคนนี้ยังไม่ใช่เราจะก้าวต่อไปจนเจอคนที่ใช่ที่สุดถ้าคิดได้อย่างนี้แม้จะไม่สมหวังในความรักแต่ชีวิตก็จะดังแต่ชีวิตก็จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างมีความสุข